พร้อมแล้วทุกคนเราจะไป ขึ้นเรือกันนะครับ ไปดูสิว่าตุนจะได้ถ่ายบรรยากาศในเรือให้ทุกคนได้ดูไหมเนาะไปเราจะไปตกหมึกกันโยส let's go ลงมาข้างล่างแล้วครับ นี่ครับผู้ใหญ่ใจดีจะพาตูนไปเที่ยวครับนี่พี่หม่อนกับสามีครับพี่ชายชื่ออะไรหนูลืม
พี่ก๊อต
พี่ก๊อตพี่ก๊อตไปพี่ก๊อตคือปิดหน้าปิดตาขนาดนั้นนะ <laughs> ไปครับนี่ โอ้ยรู้จักพี่เขามา2 ปีแล้วพี่เนาะ2 ปีได้ไหม2 ปี นี่ค่ะพี่ก็พาไปเที่ยว
เที่ยวกัน
ไปเที่ยวกันไปดูว่าเราจะนั่งวินไปครับตรงเนี้ยจากตรงเนี้ยเพราะว่าเราไม่ได้เอารถไปมันจะไม่มีที่จอดนะพี่เนาะ ไป ไปทุกคนขึ้นไป คนละคันครับ ไปท่าเรือไปท่าเรือทริปนี้ทริปตกหมึก Let's go อันนู้นก็ไปเขาพระตำหนัก ตึกนี้นะคะทุกคนที่เกิดมาพัทยาก็จะรู้ว่า สร้างไม่เสร็จนะคะเป็นตึกที่สร้างไม่เสร็จตึกร้าง เขาจะทุบทิ้งนะครับเนี่ย โอ้ทะเลทะเลทุกคนไม่ได้เจอทะเลนานมาก ร่างกายต้องการทะเล พัทยาซิตี้ ทะเลทะเลทะเลทุกคน
โอ้โหล
ลมมาแล้วฮะลม
ลมมาแล้ว ลมมาแล้วจ้า
โอ้ไม่เจอทะเลนานมากครับเนี่ย
ลมทะเลหัวเหอะเปลิวหมดแล้วเนี่ย
<laughs> นี่นี่
ว่า
นี่ทุกคน บรรยากาศ ถ้าเกิดไปก่อนร้านก็ขึ้นเรือทางนี้นะครับ พัทยาพัทยา นี่ อากาศดีมากทุกคน คนรอขึ้นเรือไปตกหมึก โอ้ยแค่เดินอยู่ก็เมาแล้วครับเมาคลื่น <laughs> เขาบอกว่ามันมีอีกที่หนึ่งนะที่ว่า ตรงกลางนี่แหละที่บนเรือเหมือนที่เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยา นี่แหละครับ เนี่ยคาเฟ่ตกหมึกเนี่ยขึ้นตรงนี้ ขึ้นเรือแล้วทุกคนนั่งหลัง โอ้ย ไปไปทุกคน โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ยาดมก็มา ไป let's go ไปทุกคนมาเที่ยวมาเที่ยว นั่งท้ายเลยครับ พระอาทิตย์จะตกดิน โอ้ มันมากคน โอ้มัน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  โอ้เปียก เปียก กล้องเป็นฝ้าเลยกลางทะเล ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ยโยกเราจะเมาตรงที่มันโยกเยกอยู่นี่แหละทุกคน ถึงแล้วทุกคนแป๊บเดียว โอ้ย โอ้ย ขาอ่อน นี่ครับ สวัสดีครับ บายนี่ครับมีคนมาต้อนรับด้วย ครับ3ครับ สวยมาก สวยมากสวยมาก โหบรรยากาศน่ะโรแมนติกมากเลยอ่ะ ต้องพาสาวมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคน ตอนนี้เขาก็จะมีอาหารขายแย่ทุกคน ถ้าเกิดเราตกหมึกไม่ได้อะครับเพราะเขามีแบบไม่ ขายบอก
ถ้าเป็นตกปลา
นี่ทุกคนบรรยากาศ คือดีมากอ่ะวันนี้ได้กินไหมปลาหมึก คนหลายหลาย อาทิตย์จะตกดิน นี่ มาแล้วครับ จะตกได้ไหม นะมาแล้วครับ ยำรวมมิตร แล้วก็ ยำวุ้นเส้นครับกับตำหุ่ง มาแล้วครับอาหารทุกคน
เต็งไปยืนตรงนู้นไหมตรงกลางไหมเหมือนน้อง
เมาทุกคนเมาเรือมาก เมาเรือ ก็เลย กินอะไรได้ไม่เยอะทุกคน มา คน กินก่อนซิมให้ดู ทำคลิปกินก็ต้องกินครับผม <laughs> ทุกคน ถ่ายต่อเนื่องไม่ได้มีเพลงทุกคน มาทุกคน ปลาหมึกครับ ดูสั่งข้าวผัดทะเล บรรยากาศสุดยอด ตกปลากันได้ทุกคน เปิดไฟล่อแล้ว อยากจะบอกว่า ตุนเมาเรือ <laughs> คงเครงลมขึ้นลมแรงมากครับ นี่ ไปหาส่อง เดี๋ยวได้ข้างๆนี้เต็มเลยนั่งได้นั่งข้างในครับทุกคน แล้วครับนี่ของพี่ก๊อตครับนี่ปึ๊บพี่ก๊อตสั่งอะไรไปนะ
ห้องน้ำเรามีบริการอยู่ท้ายแพนะครับ
มันคืออะไร
ที่สูบบุหรี่จะอยู่ด้านข้างแพทั้งท้ายทั้งซ้ายและขวานะครับ
อ๋ อ โครงเครงทุกคนเดี๋ยวจะบอกว่าตุนเมามาก
อุปกรณ์ตกหมึกสามารถมาลงชื่อเบิกได้
เมาจริงๆมันโครงเครงทุกคนขนาดแพใหญ่ๆนะ ข้าวครับใส่เข้าไปครับ
วันนี้เรามี
โอ้ยมาอีกแล้วครับ พี่เขาสั่งบาร์บีคิวหมูมาอีกแล้วโอ้ยกับข้าวเต็มโต๊ะทุกคน คนเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตกหมึกกัน ครับทุกคนขอบคุณครับ นี่ครับปลาหมึกสดๆนะครับหนึ่งตัว นี่ นี่ โอ้ยได้กินเนอะมาตกหมึกได้กินปลาหมึกอยู่เด้อทุกคน
เดี๋ยวรอจังหวะ
นี่ครับโอ้ยได้กินแล้วได้กินแล้ว ตูนตัวเองไม่ได้หรอกน้องเขาตก น้องเขาตกให้ได้ ให้พี่เขากินให้ดูก่อนครับนี่ ให้พี่หมอนกินก่อน สดสดเลยดิ
ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เราอ่ะ
วาซาบิ เฮ้ยมีวาซาบิพี่ นี่โอ้โหเอา ปึ๊บ สด สดจริงๆอ่ะพี่ก๊อตชิมเลยพี่ไอพี่ก๊อตชิมครับ เรามาตกหมึกเราต้องได้กินปลาหมึก
ตกเองไม่ได้นะ
เออตกเองยังไม่ได้
ขอเขากินอ่ะ ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะพี่
ได้อยู่
หมึกสดๆ หวานมาก หวานจริง หวานกรอบ ประสบความสำเร็จ แต่ไม่ได้ตกไม่ได้เอง หวานทุกคน พี่ เป็นไง <laughs> โยกโยกโยก ได้กินแล้วทุกคนบรรยากาศ ส้มตำตำไม่หยุดเลยครับ ส้มตำแซ่บมากทุกคน อร่อยใช่ไหมคะ อร่อยครับ อร่อย นี่ตำไทย
ฟ้าวันเปลี่ยน
ส้มตำแบบตำไม่ยั้งครับ
ก็เลยอยากให้รู้
แล้วทุกคน ว้าว นั่งข้างหลังเหมือนเดิม อากาศตอนกลางคืน
มีคนขึ้นไปคนหนึ่งเขาไปเช็คบิลอยู่ เนี่ยมาเนี่ย
ทุกคน ตุ๊ดตื้อเขาปิดไฟ ไป นี่ครับ นี่แพที่ จอดอยู่กลางทะเลทุกคน กลับแล้วมืดตื้อ อากาศตอนกลางคืนครับ ไม่เห็นอะไรเลย ไปแล้วเปิดไฟแล้ว นี่ฮะ ถึงแล้ว โอ้ สนุกมาก เขาจะมีให้ถ้าเกิดว่าอะไรเราจะกลับขากลับอ่ะจะมีรอบ2 ทุ่มกับ4 ทุ่มครับ คลิปนี้จบไว้เท่านี้นะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์ กด subscribe สั่นกระดิ่งให้ตูนด้วย ไปแล้ว สวัสดีครับ